ค่ะดิฉันนางคาวาตาวันครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาเดะสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสตูล เป็นผู้ดูแลนางสาวอามิตาละมาน เป็นผู้พิการหนึ่งคนที่มาปฏิบัติการทำงานที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาเดะหน้าที่ที่ทำก็คือ รับเด็ก จัดแถวดื่มนมให้กับเด็ก และก็ช่วยเหลือในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู และช่วยจัดทำเอกสารเรียงเอกสาร แนวทางการพัฒนาคนพิการอยากให้มีการฝึกอบรมเกี่ยวกับการทำระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะช่วยให้คนพิการ สามารถทำเอกสารได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากการฝึกอบรมและการพัฒนางานคนพิการแล้ว ยังสามารถทำได้ด้วยผ่านการส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิ การเข้าถึงบริการสาธารณะ การศึกษา การมีงานทำ และการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อความพิการ คนพิการในการทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ควรเน้นการส่งเสริมโอกาส และแนวทางการเสริมภาคในการทำงาน ก่อนหน้านี้ที่ไม่มีน้องมาช่วยครูต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง และหลังจากที่น้องมาครูก็สามารถแบ่งเบาภาระของครู ซึ่งนางสาวอมิตาละมานสามารถช่วยแบ่งเบาภาระของครูได้ดีมาก คนพิการที่มาช่วยงานมีคุณค่ามากมาย ทั้งต่อตัวเองสังคมและเศรษฐกิจ การทำงานช่วยให้คนพิการมีรายได้มีความภาคภูมิใจในตัวเอง และช่วยลดภาระทางสังคม คนพิการที่ได้ทำงานอาจเป็นกำลังสำคัญหลักของครอบครัวก็เป็นได้ และในขณะเดียวกันช่วยเพิ่มกำลังคนในตลาดแรงงานด้วย ปัจจุบันสังคมมีทัศนคติกับคนพิการมีการยอมรับมีการช่วยเหลือ ที่หลากหลายในสังคมและเห็นคุณค่าของคนพิการมากขึ้น สร้างความเสมอภาคให้กับคนพิการมากขึ้น ไม่เพียงแต่ช่วยส่งเสริมความรู้ความสามารถให้กับคนพิการ แต่คือการสร้างคุณค่าในชีวิต และลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิต กับในครอบครัวในชีวิตประจำวันของคนพิการด้วยทำให้เกิดการขับเคลื่อนที่ดี สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็คือ อาชีพของตนเองที่สามารถสร้างรายได้แม้ว่าจะมากจะน้อยก็ตาม จะทำให้เขาเห็นคุณค่าในคุณค่าในตัวเองมากขึ้นสำหรับผู้พิการแล้วการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมจำเป็นจะต้องอาศัยทั้งกายใจที่เข้มแข็ง ขอบคุณท่านที่ให้โอกาสศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาเดะได้รับโอกาสได้รับคนพิการเข้ามาทำงาน และขอขอบคุณท่าน ที่ให้โอกาสคนพิการได้เข้ามาทำงานที่ศูนย์ ให้เขาได้เข้ามาทำงาน มีอาชีพในระยะยาวต้อง ที่ต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นและพัฒนาตนเองต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และศูนย์ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนในการจ้างผู้พิการในการทำงาน ในองค์กรต่อไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิตามะมาน ความพิการการเคลื่อนไหวทางร่างกาย ตำแหน่งงาน ผู้ช่วยธุรการและดูแลเด็ก ก่อนจ้างงานชีวิตเป็นอย่างไร ก่อนจ้างงานดิฉันไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้อะไร เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอย่างเดียว ไม่มีสังคม หลังได้งานชีวิตดีขึ้นด้านใดบ้าง มีชีวิตที่ดีขึ้น มีสังคมมากขึ้น มีเงินเก็บ ได้แบ่งเบาภาระในครอบครัว มีเงินส่งลูกเรียน เมื่อก่อนเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกาย พอได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ได้เรียนได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมากขึ้น และออกกำลังกายทุกวัน กินอาหารที่มีประโยชน์ คุณค่าที่ได้รับจากการทำงาน ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอน การทำเอกสารต่างๆ กิจกรรมของเด็กๆแต่ละวัน และการทำสื่อการเรียนการสอนของเด็กๆ ขอขอบคุณบริษัทเสริมสุขที่ให้โอกาสดิฉันได้มีงานทำ มีเงินใช้ในครอบครัว ได้แบ่งเบาภาระในครอบครัว ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีเงินเก็บ และได้ประสบการณ์ในการทำงาน